วันนี้เราจะมาทำข้อสอบ O-NET โจทย์มีอยู่ว่า กำหนดชุดข้อมูลดังต่อไปนี้ 0 1 3 24 12 30 5 20 3 25 จงหาค่าเฉลี่ยมัธยฐานและฐานนิยมดังต่อไปนี้ ครับ
ขั้นตอนแรกเราจะมาหาค่าเฉลี่ยกันก่อนนะครับ เราจะมาเรียงเลขกัน3 5 12 20 24 25 30เราจะนำเลขทั้งหมดมาบวกรวมกัน แล้วหารด้วยจำนวน บวกแล้วได้123จำนวนทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นำมาหาร 10ได้เท่ากับ 12.3นี่คำตอบของค่าเฉลี่ยครับ